บัณฑิตนิลกาฬ บทที่เก้าสิบเอ็ด อับจนสิ้นปัญญาสระนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางวาเศษด้านหลังอิงภูเขาจำลองเต็งหาวางซากศพลิมิเจอลงนอนราบกลางสระ จากนั้นกระแทกพลังฝ่ามือโค่นทำลายภูเขาจำลองตกแต่งเป็นรูปนูนสูงขึ้นค้นหาแผ่นศิลาก้อนหนึ่งปักตั้งอยู่หน้าหลุมสลักอักษรที่ฝังศพวีรสตรีลิ้มเง็กเจอครั้นเมื่อจัดการเสร็จสิ้นก็ไปยามสายันคราสนธยาเต็งหาวยืนไว้อาลัยหน้าหลุมฝังศพครู่ใหญ่จากนั้นพกพาจิตใจอันพุ่งพ่านสุดเปรียบปานสาวเท้าก็หาเหมยสะท้อนหิมะตบคลายจุดให้กับนางทายเทกำลังภายในเข้าไป รักษาการบาดเจ็บให้กับนาง ยาเมื่อรักษาพยาบาลเสร็จสิ้นจึงจี้สกัดจุดของนางอีกป้องกันไม่ให้นางมีความเคลื่อนไหวที่ไม่คาดหมายในระหว่างที่จิตสำนึกไม่ทันฟื้นฟูจับจ้องมองเขาหน้าอันซูบซีดของเหมยสะท้อนหิมะหวนนึกถึงความเข้าใจผิดที่มีต่อนางต้องพึมพำว่า บวยม่วยข้าพเจ้าเสียใจต่อท่าน กล่าวพางยื่นแขนออกไปโอบอุ้มนางขึ้นสาวเท้ากับห้องหับซึ่งเหมยสะท้อนหิมะอาศัยอยู่เมื่อครู่นี่นับเป็นครั้งแรกที่เต็งเฮาเสียดสีสัมผัสถูกผิวกายนางแม้ว่านางอยู่ในภาวะสลบสลายแต่เต็งเฮายังรู้สึกหน้าร้อนผะเผากินกายสาวกระทบนาสิกชวนให้เคิบเขิมงมงายเมื่อกลับเข้ามาในห้องเต็งเฮาวางร่างของนางลงบนเตียงพางคุ้นคิด จิตสำนึกของนางมิทราบถูกตัวยาสยบไว้หรือไม่หากแม้นใช่ไข่มุกขจัดพิษสมควรมีประสิทธิภาพ ดังนั้นล้วงไข่มุกขจัดพิษที่ฮูหยินวิญญาณพูดพายกำนันให้จากอกเสื้อหยิบถ้วยน้ำบนโต๊ะข้างเตียงมาแช่ไข่มุกไว้น้ำคู่ใหญ่จึงหยิบฉวยขึ้นมากรอกน้ำเข้าปากของนางอย่างแช่มช้ารอคอยอยู่อีกอึดใจใหญ่คำนวณว่าเกิดประสิทธิภาพแล้วจึงตบคลายจุดให้กับนาง จุดเส้นพลอยรับการตบคลายเหมยสะท้อนหิมะกอกอกกิ้งดวงตาพันพลิกกายลุกขึ้นนั่งสะบัดฝ่ามือฟาดออกเต็งเฮาไม่ทันระวังทรวงอกจึงถูกฟาดใส่อย่างถนัดถนีถึงกับตารายพร่างพรายถอยกายไปด้านหลังหลายก้าวเหมยสะท้อนหิมะพันดิดกายออกนอกประตูทันทีเต็งเฮาหมุนขวางออกสกัดขวางหน้า ยื่นมือกล้ากุมชีพจรข้อมือขวาของนางไว้เมยสะท้อนหิมะตาทอประกายสับสนยุ่งเหยิงแสดงว่าสติสัมปชัญญะยังไม่ฟื้นฟูไข่มุกขจัดพิษไม่มีประสิทธิภาพยืนยันว่านางไม่ใช่ถูกตัวยาสยบไว้เต็งเฮาใจหายวูบนี่นับเป็นปัญหาอันตึงมือยิ่งยามอับจนปัญญาได้แต่สกัดจุดของนางอีกครา วางร่างของนางลงบนพื้นเต็งเฮาร้อนรุ่มจนเดินวนเวียนอยู่ภายในห้องไม่ทราบจะทำอย่างไรได้หากไม่ใช้ตัวยาสยบจิตสำนึกก็ต้องเป็นฝีมืออันพิเศษพิสดารหากไม่ได้รู้แตกฉานมิอาจคลี่คลายได้น่าเสียดายที่ริมเง็กยือเสียชีวิตไปแล้วทันใดเต็งเฮาหวนนึกถึงม้วนกระดาษที่ขอทานชรานั้นมอบต่อตนมิทราบขีดเขียนอักษรใดดังนั้นรีบล้วงหยิบออกมาคลี่ดูเห็นขีดเขียนอักษรว่าที่นี้เป็นสาขาพรรคเทพมังกรผู้ควบคุมคือเก้าหิวหมอพั่วนางอสูรเก้าเยือกให้ระวังลมปานเก้าเยือกผู้ถูกทำร้ายเส้นโลหิตตีบตันเสียชีวิตด้านล่างขีดวาดรูปน้ำเต้าสุราใบหนึ่งเต็งเฮาพุ่งพ่านใจยิ่งที่แท้ขอทานชรานั้นเป็นเล่าก่อไล่ลมขวาเงาปลอมแปลงขึ้นคิดไม่ถึงว่าหลังจากแยกย้ายกันที่เทือกเขาใต้อั้งสัวมันก็รุดมายังที่นี้นางอสูรก้าวเยือกที่ว่าย่อมเป็นสตรีชรานั้นคนเมื่อตายไปแล้วยังแยแสไปใหญ่พรรคเทพมังกรก่อตั้งสาขาเล่นลับอยู่ที่นี้แสดงว่ามีเจตนาแผ่อิทธิพลมายังบุริมภาคใต้เต็งเฮาฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยความนึกคิดวกกลับมายังเหมยสะท้อนหิมะ บัดนี้สมควรทำอย่างไรคุณคิดไปมามีแต่สืบเสาะหาเล่าก่อปรึกษาหารือกันแต่จะเสาะพบได้อย่างไรตอนนี้ตนไม่อาจจากนางมาแม้แต่ครึ่งก้าวหรือส่งนางไปยังหมู่บ้านเทียมเมฆก่อนแต่และรู้สึกไม่เหมาะสมหมู่บ้านเทียมเมฆกำลังเกิดเรื่องยุ่งยากผู้เฒ่าในสภาพคร่ากุลอื้อบุญหลังเพื่อคุกคามอื้อห้วยโหมอบรากฐานออก อาจเกิดเหตุไม่คาดหมายและเหมยสะท้อนหิมะกำลังต้องการผู้คนดูแล อีกประการคนในหมู่บ้านล้วนมุ่งหวังว่าตนสามารถแต่งงานกับอื้อบุญหลังหากนำพาเหมยสะท้อนหิมะไปอาจไม่ได้รับการต้อนรับ แต่หากจะให้ตนคุ้มครองส่งเหมยสะท้อนหิมะขึ้นเหนือไม่คุ้นคิดถึงความปลอดภัยของหมู่บ้านเทียมเมฆทั้งที่โครงกระดูกบิดายังอยู่ในหมู่บ้านก็ไม่อาจตัดใจได้ที่น่าพิศวงสงสัยที่สุดคือประวัติความเป็นมาของเหมยสะท้อนหิมะจนบัดนี้ยังไม่กระจ่างชัดมิเช่นนั้นก็ช่วยเหลือง่ายดายขึ้นท้องฟ้ามืดมิดสนิทแล้วหวนนึกถึงสถานที่นี้เมื่อเป็นสาขาเร้นลับของพรรคเทพมังกร อาจมีคนเลี่ยงรุดมาแต่ตนแม้ไม่เกรงกลัวแต่เกรงว่าพิทักษ์ความปลอดภัยเหมยสะท้อนหิมะไม่ได้ ยังคงออกจากเครือหาดนี้แต่เนิ่นๆพอได้คิดขณะจะโอบอุ้มนางขึ้นพันเหลือบเห็นคราบโลหิตบนเสื้อผ้าของนางต้องลังเลขึ้นมาสมควรผลัดเปลี่ยนชุดนอกให้กับนางก่อน ยามเงยหน้าขึ้นพบว่าบนผนังแขวนอาภรณ์ชุดเหลืองชุดหนึ่งคาดว่าเป็นอาภรณ์ของเทวทูตเทพมังกรเต็งเฮาปลดอาภรณ์ชุดเหลืองลงมากลับรู้สึกยุ่งยากใจ แม้ว่าชนชาวบริมไม่ถือสาข้อปีกย่อยแต่บุรุษผู้หนึ่งผัดเสื้อผ้าให้กับดาวนีนางหนึ่งนับเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสนักขบคิดไปมามีแต่ตัดใจกระทำ จะอย่างไรดวงใจทั้งสองก็ผูกพันต่อกันแล้วดังนั้นยื่นมือที่สั่นระริกออกเปื้องอาภรณ์ชุดขาวที่แปดเปื้อนคราบโลหิตให้กับนางผิวพรรณอันขาวผุดผาดละลานพอปรากฏแก่สายตาเต็งเฮาถึงกับใจเต้นระทึกลมหายใจเร่งร้อนขึ้นมิว่าอย่างไรก็เป็นบุรุษหนุ่มเลือดลมร้อนระอุ ยามอยู่ในสภาพการเช่นนี้อดบังเกิดจิตหวั่นไหวรันจวนมิได้เต็งเฮาพยายามหักห้ามใจตนเองให้เที่ยงธรรมอย่างลำบากยากเย็นจึงผลัดเปลี่ยนอาภรณ์ให้กับนางสำเร็จตนเองกับรังเหงื่อชุ่มโชกโทรมกาย ในม่านวิกาลเลือนรางเต็งเฮาอบอุ้มเหมยสะท้อนหิมะผิวขึ้นบนหลังคาตึก พุ่งข้ามตึกรามออกจากตัวเมืองเมื่อมาถึงนอกเมืองต้องลังเลอีกคราสมควรมุ่งสู่ทิศใด ขณะนั้นเองเงาร่างสายหนึ่งโลดแล่นถึงเบื้องหน้าเต็งหาวพอเพ่งมองถึงกับปิติยินดีสุดจะเปรียบผู้มาคือขอทานซึ่งส่งมอบม้วนกระดาษให้ดังนั้นพระองค์ว่า เล่ากอท่านมาได้ประเสริฐนักไล่ลมขวาเงาหัวเราะฮิฮิกล่าวว่าเราพบเห็นเงาร่างผู้คนผิวริ้วออกจากคฤหาสน์จึงสะกดติดตามมาคิดไปถึงว่าเป็นน้องเรา ท่านโอบอุ้มผู้ใดอยู่เหมยสะท้อนหิมะเป็นเรื่องราวใดนางถูกพักเทพมังกรคร่ากลุ่มซุกซ่อนในคฤหาสน์นั้น นางได้รับบาดเจ็บหรือ นางสูญเสียสติสัมปชัญญะไม่เป็นตัวของตัวเองข้าพเจ้านี้ตรวจไม่ออกว่านางถูกวิชาชั่วร้ายใดสยบไว้ไล่ลมขวาเงาอุทานดังอา สะอึกถึงเบื้องหน้าเต็งเฮาเพ่งพิจารณาดูสีหน้าเหมยสะท้อนหิมะจากนั้นแตะตรวจชีพจรอยู่ครู่หนึ่งพันขมวดคิ้วกล่าวว่า เสาะหาที่เร้นลับพำนักพักพิงแล้วค่อยว่ากล่าวกันจบคำวิ่งตะเบิงนำหน้าไปเต็งเฮาอบอุ้มเหมยสะท้อนหิมะตามติดอยู่ด้านหลังอึดใจเดียวโลดแล่นไปหกเจ็ดหลีเบื้องหน้าสายตาเป็นครอบครัวชาวนาสี่ห้าหลังคาเรือนแยกแยะกระจัดกระจายไม่ต่อเนื่องกันไล่ลมขวาเงากรีดข้ามคันนาและเลี้ยวลงหลังกำแพงเตี้ยเตี้ยชั้นหนึ่งเต็งเฮางงงานวูบเล่าก็คล้ายกลับมาถึงบ้านดูท่าทีที่นี้คงเป็นที่พักของมันจึงสลันตามติดเข้าไป ชาวนาหลับไหลแต่หัวค่ำตื่นแต่เช้าตรู่ทั่วทั้งตัวตึกจึงเงียบสงัดงันและไม่ได้จุดโคมไฟและเห็นไล่ลมขวาเงาหยุดยั้งที่หน้าประตูห้องโถงเต็งเฮาสาวเท้าไปกล่าวว่า เล่ากอนี่เป็นครอบครัวผู้ใด สาขาของสำนักเราเต็งเฮาเข้าใจในบัดดลเจ้าของสถานที่นี้เป็นศิษย์สังกัดลักขโมยดังนั้นติดตามไล่ลมขวาเงาเข้าไปไล่ลมขวาเงาชี้มือไปยังประตูห้องข้างกล่าวว่า วางนางลงบนเตียงภายในห้อง เต็งเฮาผลักประตูเข้าไปเบื้องหน้าสายตาพันกระจ่างวูบที่แท้ภายในห้องจุดโคมไฟ เพียงแต่หน้าต่างใช้ผ้าม่านหนาทึบบดบังไว้แสงสว่างจึงไม่สาดลอดออกภายนอกภายในห้องจัดตั้งโต๊ะไม้และเก้าอี้ยาวสองตัวกับเตียงไม้คุมเสื่อเตียงหนึ่งไล่ลมขวาเงาติดตามเข้ามาปิดประตูไม้ลงเต็งเฮาโพ่งว่าห้องหับนี้กับเร้นลับยิ่งพางวางร่างเหมยสะท้อนหิมะนอนเหยียดยาวบนเตียงระบายลมหายใจยาวเอ่ยสืบต่อ เล่ากอตอนนี้จะทำอย่างไร ไม่ต้องร้อนรุ่มไปพวกเราสมควรดื่มกินให้อิ่มหนำก่อนเต็งเฮาจับจ้องมองเหมยสะท้อนหิมะอย่างเสื่องซึมอดหวนนึกถึงสตรีงามผมขาวซึ่งไม้คล้ายมารดาและสูญเสียความทรงจำพำนักในวังวิญญาณพูดภายไม่ได้ หากแม้นเหมยสะท้อนหิมะก็มีผลสุดท้ายเฉกเช่นนางอย่าไม่ใช่โหดเหี้ยมอำมหิตไปไล่ลมขวาเงาสุดนั่งบนเก้าอี้ยาวชักชวนว่า น้องเรานั่งลงเถอะ เล่ากอมีหนทางช่วยเหลือหรือไม่ เรากำลังคุ้นคิดอยู่เต็งเฮาใจหายวาบกระแทกนั่งลงบนเก้าอี้ยาวดูท่าเล่ากอก็อับจนปัญญาชั่วครู่ให้ดังสตรีกลางคนชุดชาวนานางหนึ่ง ยกถาดใหญ่เข้ามาแย้มยิ้มต่อได้ลมขวาเงาผงกศีรษะให้กับเต็งเฮาวางถาดบนโต๊ะหันกายจากไปภายในถาดมีไก่ย่างเหลืองกรอบตัวหนึ่งและเนื้อสัตว์ผัดเผ็ดจานใหญ่ตะเกียบสองชุดชามอีกสองใบไล่ลมขวาเงาล้วงสุราไหหนึ่งจากใต้โต๊ะปาดดินที่ปิดปากไหออกลินสุราลงในชามชักชวนเต็งเฮาดื่มกินเต็งเฮาแทบไม่อาจกลืนอาหารลงคอแต่ก็ไม่กล้าเอ่ยถึงเรื่องเหมยสะท้อนหิมะอีกเกรงว่าเล่ากอจะหัวเราะเยาะตนขาดความเข้มแข็งของชายชาตรีจำต้องฝืนใจร่วมรับประทานไล่ลมขวาเงาเดิมติดต่อกันสิบกว่าชามจึงกล่าวเสียงทุ้มหนัก พวกเราจะสนทนาถึงเรื่องเหมยสะท้อนหิมะ เราเห็นว่านางหาได้ถูกตัวยาสยบไว้หากแต่เป็นวิชาอวิเศษพิสดารแขนงหนึ่งผู้น้องก็คาดคิดเช่นนั้นทั้งนี้เพราะไข่มุกขจัดพิษของข้าพเจ้า หามีประสิทธิภาพรักษานางได้ไหม หากคิดฟื้นฟูสติสัมปชัญญะของนางมีแต่สืบเสาะจนพบผู้ลงมือเต็งเฮาฝืนยิ้มอย่างหดหู่กล่าวว่า นั่นเป็นความหวังเลือนลางยิ่งนอกจากสามารถฆ่ากุมประมุขพรรคเทพมังกรมา น่าเสียดายที่คนปากมากยังสาบสูญไร้ร่องรอยมิเช่นนั้นมันย่อมมีหนทางช่วยเหลือ ใช่แล้วเล่าก็ไฉนแยกจากผู้น้องที่ใต้อังสัวอย่างกระทันหันเล่า ทั้งนี้เพราะเราคิดสืบเสาะต้นตอที่มาของพรรคเทพมังกรสุดท้ายกลับไม่ได้ความในใดเพียงสำเร็จโทษสิทธยศบุรุษพันมือโง่เทียนหง ความนี้ผู้น้องทราบแล้วเล่าก็มาถึงเมืองงักเอี้ยงนานเท่าใด มาได้สามวันผลการเข้าสู่หมู่บ้านเทียมเมฆของท่านเป็นอย่างไรบ้างเต็งเฮาบอกเล่าเหตุการณ์เข้าสู่หมู่บ้านเทียมเมฆไป ไล่ลมขวาเงากล่าวอย่างตื่นเต้น อย่างนั้นคดีล้มล้างตระกูลเต็งก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอื้อห้วยโหมิหนำซ้ำผู้สันโดษยังเป็นบุคคลเทิดทูนคุณธรรมพิทักษ์รักษาโครงกระดูกของบิดาท่านถูกแล้วมีข่าวข่าวของปัวปั้วโซ่หรือไม่ เต็งเฮาใส่หน้าปฏิเสธจิตใจหนักอึ้งยิ่ง เหตุการณ์ที่ประเดประดังมาจนซ้ำซ้อนทำให้เต็งเฮาแทบแบกไว้ไม่ได้เบือนสายตาไปยังเหมยสะท้อนหิมะกล่าวว่าตอนนี้เมื่อช่วยเหลือนางไม่ได้ย่อมไม่อาจสกัดจุดนางไปตลอดกาลความนี้มีหนทางอยู่ให้นางสูญเสียพลังฝีมือชั่วคราวย่อมไม่เกิดเหตุร้ายแรงขึ้น อย่างนั้นเล่ากอโปรดลงมือเถอะไล่ลมขวาเงายืดกายขึ้นสาวเท้าถึงหน้าเตียงประกบนิ้วจี้วูบวาบใส่มือสะท้อนหิมะจากนั้นกล่าวว่าบัดนี้ท่านคลายจุดของนางได้แล้วเต็งเฮาสึกไปตบคลายจุดเหมยสะท้อนหิมะลืมตาลุกขึ้นนั่งก่อกิ้งดวงตาตลบหนึ่งพันลงจากเตียงสะบัดฝ่ามือใส่เต็งเฮาสภาวะฝ่ามือกับอ่อนล้าไหลเรี่ยวแรงเต็งเฮาก้าวอย่างสะทกสะท้อนบวยม่วยรับประทานอาหารสักเล็กน้อยเถอะเหมยสะท้อนหิมะเถลิงจ้องมองเต็งเฮากล่าวว่า นักศึกษาพเนจรท่านคิดจัดการกับเราอย่างไร เต็งเฮากล่าวเสียงนุ่มนวลมิมีใดเพียงท่านอาศัยอยู่ที่นี้บวยม่วยท่านจดจำนางเง่งเฮียงได้หรือไม่ ผู้ใดเป็นเง่งเฮียง ยิงนับใช้เมื่อการก่อนของท่านเหลวไหลเราไม่รู้จักเง่งเฮียงอะไรทั้งสิ้น เต็งเฮาทอดถอนใจอย่างท้อแท้ขับแค้นขมขื่นใจเหลือประมาณไล่ลมขวาเงาก้าวเสียงทุ้มหนัก พวกเราออกจากห้องไปให้อิสตีดูแลนางจะสะดวกกว่าเต็งเฮาพงกศีรษะรับอย่างเงียบงันจิตใจสับสนยุ่งเหยิงไล่ลมขวาเงาปรบมือคราหนึ่งสตรีกลางคนชุดชาวนาที่ส่งอาหารมาตอนแรกถลันเข้ามาทันทีน้อมกายลงกล่าวว่า ท่านหัวหน้าสำนักมีคำสั่งใด ท่านรับหน้าที่ดูแลด้านอาหารเครื่องนุ่งห่มของนางไม่อาจเหินห่างแม้สักก้าวเดียวทราบแล้ว น้องเราไปกันเถอะเต็งเฮาจ้องมองเหมยสะท้อนหิมะอย่างรักใคร่เวทนาติดตามไล่ลมขวาเงาออกจากห้อง พันมาเกิดปฏิภาณวูบกล่าวว่าเล่ากอข้าพเจ้าคิดเข้าเมืองไปสักครา เข้าเมืองไปทำอะไร คฤหาสน์นั้นเมื่อเป็นสาขาของพรรคเทพมังกร ยามเมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้ย่อมมีคนทำหน้าที่บรรจุฝังหากสามารถกล้ากลุ่มคนในพรรคอาจถามไถ่ความในได้ อืมแล้วเห็นพ้องด้วยนางอสูรก้าวเยือกเป็นอย่างไรบ้าง นางรวมทั้งบริวารอีกสิบกว่าคนล้วนมิอาจรอดชีวิตได้ประเสริฐมากท่านไปเถอะอย่าลืมปกปิดร่องรอยให้เด่นลับเต็งเฮาผงกศีรษะเปิดประตูถลันออกไป แงนหน้ามองดาราบนท้องฟ้าคาดว่าเป็นเวลายามสองดังนั้นพุ่งข้ามกำแพงเตี้ยเตี้ยโลดแล่นสู่เมืองงักเอี้ยง ระยะทางหกเจ็ดหลีชั่วพริบตาก็บรรลุถึงอาศัยทางเดิมปะปนเข้าคฤหาสน์ในตึกรามไร้โคมไฟปราศจากซุ้มเสียงใดวิเวกวังเวงยิ่งเต็งเฮาไม่กล้าชะล่าเลินเล่อเกรงว่าจะตีป่าให้เสือตื่นเล่นกายถึงตึกหลังเพ่งสายตาสำรวจมองบนพื้นมิเห็นมีซากศพอดสถานใจไม่ได้แสดงว่ามีคนลุดมาหลังเกิดเหตุเพียงไม่ทราบยังอยู่ในที่นี้หรือไม่ขบคิดตลบหนึ่งจึงพลิ้วว่าไปยังตึกช่วงสุดท้ายซุกซ่อนกายอยู่ที่มุมตึกทันใดในห้องข้างบังเกิดเสียงผู้คนดังออกมาเต็งเฮาคึกคักขึ้นอักโขเงี่ยหูสดับฟังได้ยินไปใจความว่าหัวหน้าตำแหน่งแซ่จู ปังจู้มีคำสั่งให้สืบหาร่องรอยหญิงสาวนั้นโดยรีบด่วน บริวารกระจายสิทธิ์สิบแปดคนออกสืบเสาะหาแล้วจากคำรายงานเมื่อครู่เส้นทางจากเมืองงักเอียงถึงหมู่บ้านเทียมเมฆหามีร่องรอยนักศึกษาพเนจรไม่ เหตุการณ์ในคืนนี้เหนือความคาดหมายผู้คนอย่างสิ้นเชิง ในความเห็นท่านหัวหน้าควบคุมนักศึกษาพเนจรจะหวนกลับมาหรือไม่ ยากบอกได้ หรือนักศึกษาพเนจรทราบประวัติความเป็นมาหญิงสาวนั้นแล้ว อาจยังไม่ทราบตอนนี้ที่น่าหวั่นวิตกคือนักศึกษาพเนจรจะร่วมมือกับบัณฑิตนิลกาฬ หัวหน้าตำหนักแซ่จูนั้นก้าวอย่างหวั่นไหว บัณฑิตนิลกาฬก็มาถึงที่นี้แล้วเคยปรากฏขึ้นคราหนึ่งที่แท้นักศึกษาพเนจรมีความสัมพันธ์ใดกับบัณฑิตนิลกาฬความนี้ยังเป็นปริศนาเต็งเฮาขบคิดอย่างว่องไวและเปื้องอาภรณ์ชุดครามเผยเห็นชุดดำสนิทที่สวมอยู่ชั้นใน จากนั้นสวมใส่หน้ากากมนุษย์คำสนทนายุติลงแล้วเต็งเฮาคุ้นคิดบุคคลที่ถูกเรียกเป็นหัวหน้าควบคุมย่อมลงตำแหน่งสูงส่งในพรรคเทพมังกร หากสามารถฆ่ากลุ่มมันคงคายการสยบให้กับเหมยสะท้อนหิมะได้ขณะจะปรากฏไปพันเห็นเงาร่างสายหนึ่งสาดพุ่งลงยังกลางลานตึกกลับมาจากผงครีคะขุงดูท่ามีฝีมือหน้าแตกตื่นนักเต็งเฮาชะงักท่วงท่าลงชั่วคราวและเห็นเงาร่างนั้นผิววาบถึงริมหน้าต่างปากส่งเสียงสู้เบาๆภายในห้องมาเกิดเสียงหัวหน้าควบคุมนั้นดังมาว่าเป็นผู้ใด เราเอี้ยเท้าอ้อเป็นองครักษ์แซ่เอี้ยมีเรื่องใด เล่าหูได้คำสั่งปังจูมาสำเร็จโทษเฉลยสองคนนั้นในบัดดล ในยามนั้นเองปรากฏเงาร่างอีกสายหนึ่งสาดพุ่งลงยังเงามืดด้านตรงข้ามโดยประจากซุ้มเสียงผิดปกติเต็งเฮาใจหายวูบมิทราบผู้มาในภายหลังเป็นใครดูท่าทีใครไม่ใช่พวกพ้องเดียวกับฝ่ายตรงข้าม